ที่ สถานีวิทยุเออสถานีรถไฟตรังนะครับ ตอนนี้ อาจารย์ ชมก็ เอ่ออยากจะเอ่อแสดงขอบคุณที่คุณไทเกอร์ทรง
เป็นตัวแทน
ได้ช่วยอนุเคราะห์ ในการ ท่องเที่ยว ตามเส้นทางที่ผ่านมานะฮะ
ครับผม
เชิญครับ
โค้ชตรงครับ
ครับ
ยังไงพวกเราชาวคณะขอขอบคุณที่สละเวลามาต้อนรับพาท่องเที่ยว
ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดายินดีอยู่แล้ว จริงๆแล้วสำหรับพวกจักรยานด้วยกัน แล้วที่นุ่นอยากจะให้เขามาแล้วก็ อะไรใช้ชีวิตอยู่เมืองตรังเนี่ย หมายความว่าอย่างอิสระ แต่มีปัญหาอะไรเราค่อยช่วย ไม่ไม่ได้อยากที่จะว่าโอเคมึงมาเมืองตรังแล้วต้องมาหากูนะ นะแต่ว่าโอเคใครใครมาแล้วเนี่ยไปอยู่ตรงไหนได้อะไรได้แต่มีปัญหาบอกมาเราช่วย
พอดีผมก็ได้จดเบอร์ตรงเบอร์โทรไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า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 
ชื่ออะไรครับขอโทษครับ
ถามชื่อหาไทยได้
อ่า
ชื่อนามสกุลครับ
อ๋อทรงศักดิ์
มันจะได้รู้
ชื่อจริงๆทรงศักดิ์
ทรงศักดิ์ชื่อทรงศักดิ์นามสกุลรัตนพงศ์แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ใช้ชื่อในในในเน็ตว่า
จริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าอยู่ในเน็ตใช้ชื่อไทเกอร์ทรง
อ่ามันจะรู้กัน
แล้ว ถ้าจะ search หาจริงๆเพราะไทเกอร์ทรงเนี่ยมันจะซ้ำกับของฝรั่งหลายคน ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็เลยพยายามเปลี่ยนมาเป็นไทเกอร์ทรงไทย
เบอร์โทรศัพท์อีกรอบครับ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ครับถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาไอ้เบอร์โทรศัพท์นี้ต้องต้องถูกใช้อย่างแน่นอน
อ่ะอ่ะ ก็จะก็ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าผมบางทีผมไม่ค่อยได้อยู่ในพื้นที่
อ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นไรประสานงานได้
อ่าครับ
แล้วก็ที่ชมรมอ่ะโดยเฉพาะที่ชมรมที่พักอ่ะ อ่าเราเตรียมไว้สำหรับอ่าพวกที่จะ บัตรกำเหมามาที่จะมาพัก เตรียมไว้เป็นที่ที่จะให้พักเลย
ครับสะดวกสบายดีครับผม
แต่ว่าที่ผ่านมาบางคนเขาก็ อ่าไม่ไม่คุ้นไม่พักไม่อะไรแล้วก็ไม่ต้องว่ากันแต่ว่าจริงๆ ประสงค์เนี่ยอยากจะให้คนที่มาแล้วก็ได้พักก็อยู่ของเขา เราเอากุญแจให้อะไรเขาก็ได้อยู่ แต่ว่าบางที คนที่มาบางคนเขาก็คาดหวังถึงขนาดแบบว่าอ่าเราต้องไปอยู่กับเขาตลอดบางทีช่วงจังหวะว่างก็ไม่เป็นไร แต่จังหวะไม่ว่างบางที
ครับเข้าใจครับ
มันก็ไม่ได้เขาก็บอกว่าถ้าไม่มีใครอยู่เขาก็ไม่อยู่
ครับ
ก็โอเคก็ตามสะดวก
แต่ก็สะดวกครับเพราะผมพักโอเคแล้ว
อ่านั่นนะว่ายิ่งมานำร่องไว้อย่างนี้ทีหลังใครจะมาอีกก็มา
ขอบคุณ
ใช่ไหม
คือผมในฐานะตัวแทนไม้ค้ำตะวัน ก็ได้รับ ความสะดวก จากไทยประสงค์ไทย ที่มาเที่ยวเมืองตรังครั้งนี้นะ เอ่อเข้าแนวของไม้ค้ำตะวันเลย นอนวัดกินข้าวตลาดคุยกับชาวบ้าน ตื่นตีห้าหกเจ็ด แล้วก็เราได้เที่ยวทุกสไตล์เลยไทยก็ทรงพาเราไป เที่ยวน้ำตกภูเขา สไตล์ที่เราต้องการ ก็มีความสุข เรื่อง ก็ประทับใจอย่างมากก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ครับผมขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีของฝากหรอก
ครับ
ไม่
<laughs>